สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับสาวสกลละเบอ By Norway อีกแล้วเด้อจ้า หิมะกระหน่ำอีกแล้ว หิมะกระหน่ำวันที่ 3 จ้า วันที่ 3 แล้วหิมะกระหน่ำ วันนี้วันอังคารที่ 12 มกรา 2564 หิมะกระหน่ำหนักมากจ้า สมสิพามาเบิ่งบรรยากาศเด้อ หิมะตก สามีกำลังสิไถหิมะ กำลังไถหิมะออกจากทางจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาส่งกำลังใจ มากดติดตาม กดกระดิ่ง ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้เด้อจ้า มาชมนำกันเลยจ้า <laughs> สามีกำลังกวาดหิมะ หิมะตกเยอะมาก หิมะกระหน่ำจ้า มา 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 มาซอยโกยหิมะออกซอยเนี่ยจ้า เบิ่งเนี่ย สูงเลย กำลังกวาดทางเข้าไปเอาฟืน ไปเอาฟืน ทาง เข้าไปเอาฟืนจ้า หิมะตกเมื่อคืนนี่ กระหน่ำ 3 มื้อแล้ว ขาวเต็มเลย กำลังกวาดทาง หิมะกระหน่ำค่ะช่วงนี้ โอ้ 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 บรรยากาศ กำลังกวาดหิมะออกจ้า ทางเดิน ทางเดิน มา มา มาซอยกวาดหิมะออกเลยจ้า หิมะกระหน่ำ สวัสดีค่ะ มา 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 มากวาดหิมะออกจากทางซอยเนี่ยจ้า <laughs> หิมะกระหน่ำ ก็เลยมากวาดหิมะออกจากทางจ้า บ่แม่นเจ้าของดอกกวาด ผู้กวาด <laughs> หิมะกระหน่ำแฮง 3 มื้อแล้ว ก็เลยมากวาดทางย่าง ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาส่งกำลังใจให้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า ทางเข้าเฮือน <laughs> หิมะกำลังตกลงมาอีกแล้ว สูงค่ะ อ่ะ กวาด กวาดเข้าไป <laughs> กวาดหิมะ ทางเดิน ทางเดิน สามีกำลังไถหิมะออก Pass på. หิมะกำลังกระหน่ำ ไถหิมะออกจากทางจ้า จะเอารถออก โห กำลังไถหิมะออกจ้า หิมะกระหน่ำลงมาอีกแล้ว เอาบรรยากาศหิมะตกมาฝากจ้า สามีกำลังไถหิมะ โกยหิมะ เพราะหิมะเยอะมาก กำลังกระหน่ำ หิมะกระหน่ำมาอีกแล้ว วันที่ 3 แล้วหิมะกระหน่ำมากำลังไถ กำลังโกยหิมะออกจ้า โกยหิมะออกจากทาง ทางที่จะเอารถออกจ้า เยอะไม่เยอะ โกยมา ได้กองใหญ่แล้ว โอ้ คนบ้านนี่บ่หนาวไหม เพิ่นบ่ใส่หมวกบ่ใส่ โอ้ย จังแม่น <laughs> เฮาละหนาว เบิ่งหิมะตกเต็มเลย หิมะกระหน่ำจ้า หิมะกระหน่ำ อุ้ย มือแข็งหมดแล้ว จ้า เพิ่นกำลังโกยหิมะออกจากทางรถจ้า ขาวเต็มหมดเลย จ้า บรรยากาศแถวบ้านสมอยู่จ้า เต็มไปด้วยหิมะจ้า 3 วันแล้วหิมะกระหน่ำ หิมะกำลังตกมาจ้า บรรยากาศ ขาวเต็มไปด้วยหิมะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ นี่จ้า เอาบรรยากาศหิมะตกมาฝากจ้า เพิ่นกำลังโกยหิมะออก หิมะเยอะมากเลย ไม่มีรถ ไม่มีรถมาไถหิมะให้จ้า ต้องโกยเองจ้า ต้องโกยหิมะออกเองจ้า นี่เลยจ้า หิมะตกต้องมาโกยออกอย่างนี้ ไม่งั้นรถก็ออกไม่ได้จ้า นี่ละจ้า บรรยากาศ เยอะมาก หิมะ นี่เพิ่นก็มาตักหิมะออกเป็นทางเดิน หิมะขึ้นสูงแล้ว ทางเดินที่ตักออก จ้า หิมะกระหน่ำเยอะมากเลย ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาส่งกำลังใจให้เด้อจ้า พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อ คลิปนี้ไปแล้ว หิมะกระหน่ำแฮงจ้า หนาวหนาว ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ไปแล้วจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามากดติดตาม กดกระดิ่ง ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้โสมเด้อจ้า ไปแล้ว ไปแล้ว ตกแฮงแล้ว <laughs> ขอบคุณมากๆจ้า มืดขาว เต็มไปด้วยหิมะจ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีจ้า